YUI อ่านเรื่องของราธพราหมณ์เสร็จแล้ว ยิ่งทำให้ประทับใจพระสารีบุตรเข้าไปอีกนะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ราธพราหมณ์เนี่ยเกิดในตระกูลพราหมณ์ในกรุงราชคฤห์ และก็มีฐานะที่เปรียบได้เป็นเศรษฐีเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ย ภรรยาและก็บุตรได้ทอดทิ้งนะคะ จึงทำให้ราธพราหมณ์เนี่ยต้องไปอาศัยวัดอยู่ และปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาทำให้ท่านมีศรัทธาอยากจะออกบวช จึงขอบวช แต่ไม่มีพระสงฆ์รูปไหนนะคะ ที่จะรับเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ จึงทำให้ซูบผอมและก็เศร้าหมองนะคะ จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเล่าให้ฟังตามความเป็นจริงค่ะ จึงทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประชุมสงฆ์ แล้วก็ถามว่าใครที่เห็นคุณของราธพราหมณ์บ้าง พระสารีบุตรอยู่ในที่ประชุมก็เลยบอกว่าตนนะคะได้นึกถึงคุณของราธพราหมณ์ที่ได้เคยใส่บาตรเพียงแค่หนึ่งทัพพี จึงรับเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ และก็บวชให้กับพระราธะนะคะ ปรากฏว่าบวชได้ไม่นานพระราธะนะคะ ก็เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายนะคะ ฟังคำสั่งสอนของพระสารีบุตรเป็นอย่างดี จนทำให้ได้รับการแต่งตั้งในเอตทัคคะในด้านเป็นผู้สอนง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ทำให้ท่านนะคะได้บรรลุธรรมในกาลต่อมานะคะ ซึ่งทำให้ได้รู้เลยว่าพระสารีบุตรเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความกตัญญูมาก แล้วก็ราธพราหมณ์เนี่ยเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระสารีบุตร แม้พระสารีบุตรจะมีอายุน้อยกว่านะคะ จึงทำให้ท่านสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ในภายหลังนะคะ